สวัสดีครับ อู่ช่างทูลหนองโนสารคาม เช่นเดิมครับ ครับสำหรับคลิปนี้สิมา รีวิว พ่วงรุ่นใหญ่ครับรุ่นดั้มมือ ทั้งดั้มได้ทั้งเปิดคางได้ครับตัวนี้ยาวอยู่3 เมตรนะครับ พอดั้มเห็นยาวกว่านี้ก็สิบ่ได้เพราะมันดั้มยาก ครับลูกค้าทาง อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นมารับเองครับ ช่วง5 โมงแลง กลับบ้านอีกค่ำพอดีครับกว้างอยู่เมตร 90ตัวนี้สูงอยู่90 เซนนะครับเพราะว่ามีเหล้าซุบขางพร้อม เนี่ยเหล้าอยู่ทั้งรถครับไม่ได้ซุบ เปิดคาง60เพื่อเขาครับ ล้อช่วงล่างเป็นของ6 ล้อ110ล้อคู่ กระทะไม้ เผานอก เก่าไทยสภาพดีครับกระทะ เผาอยู่นี่ กระทะใส่ของไม้ครับ ล้อคู่นี่ แล้วครับเดี๋ยวเสียให้เจ้าของคนมา ซอย ยกจักหน่อย เพราะว่าทุกเที่ยวก็รีวิวอยู่ผู้เดียว ครับเดี๋ยวมาเบิ่งวิธียกดั้ม ตัวล็อก ตัวนี้เทสเป็นตัวล็อกให้อย่างดีครับ ตัวล็อกเป็นปากนกแก้วครับ เอายก ขึ้นเลยครับฉันเป็นฉันรถนักก็สิลงก็ง่ายกว่านี้ครับ โอเค ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ดำในสูงเติบอยู่ครับนี่ เรียกว่าดำในสูงเติบ ครับ ตัวนี้เป็นบูทตัวล็อกให้ เวลาดำลงก็เฮ็ดเป็นบูทเสียบสลักเข้าไป ล็อกไว้กันพลาด เป็นเฮ็ดให้สองขาเลยครับ ทั้งด้านพุ่น เฮ็ดใส่สองขาเลยเดี๋ยวเวลาลงเดี๋ยวจะล็อกให้เบิ่ง ตัว สลักบูทดำนี่ใส่เหล็กเผา2 นิ้วบักใหญ่เลยครับ ตัวนี้2 นิ้วแล้วก็ เหล็กตัวค้ำตัวนี้ก็ หนาอยู่12 มิลครับ แบบอย่างมาตรฐาน ตรงเป็นเหล็กล่างหนา3ทั้งหมดเลยครับตรงขั้นนี่ ห่าง50 เซน ครับเอาลงจังหน่อยนะครับ เจ้าของคนเอาลงครับ พอลงปากนกแก้วก็จะ มาล็อกตัวนี้ไว้ ปากนกแก้วล็อกตัวนี้ไว้ พอล็อกแล้วเราก็เอา สลักนี่ครับ ตัวนี้เป็นสลัก เสียบล็อกข้างล่างอีก ตัวนี้สองข้างเลยครับล็อกไว้ ตัวนี้มีปิ่นล็อก ตัวนี้ปิ่นล็อก เอาไว้เสียบล็อกไว้เลยครับ เสียบล็อก เสียบตีครับสองข้างเฮ็ดให้สองข้างตัวนี้ ถ้าไม่อยากดำ เฮ็ดจังไดเปิดข้างก็ได้ เอาเปิดข้าง เปิดข้าง นี่ ขี่ข้านดำก็เปิดข้างเอาทั้งสามทาง กับบ้านในสีเขียวตัวนี้ ด้านนอกสีสมตัดไล่ ตามสั่งครับ ลูกค้าสั่งอยากได้สีนี้ จัดให้ครับทางอู่เฮา เอามื้อนี้สีรีวิวสีโดนๆจักหน่อย เดี๋ยวสีเบิ่งภาพรวมทางอู่เฮานำ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ได้รีวิวโดนค่าให้แต่งานเอางานเร่งสิเหลือเกินช่วงนี้ นะครับ เล่าบนบ่ทันได้ใส่ครับเล่าบน เพราะวันนี้กลับบ้านด่วนๆค่ำ ใส่ทั้งในตัวรถ ครับสนจิตสนใจติดต่อคือเก่าครับอู่สร้างทุน บริการครับ รับทำสั่งทำ ตัวนี้ราคาอยู่ 53,000นะครับ 53,000 53,000ตัวเล็กตัวคัดซี่ตัวรับน้ำหนักตัวอยู่ช่วงล่างตัวแรกนี่ตัวนี้ เป็นเหล็กล่างหนาหานะครับ เหล็กล่างหนาหา ตัวนี้เหล็กล่างหนาหาแต่ตัวบนก็จะซับด้วยเหล็กล่างหนาซี่ ครับเป็นสองสัน ข้างล่างหนาหาข้างเทิงหนาซี่ ตรงเป็นเหล็กล่างหนาสามทั้งเบิดเลยครับคันนี้ ลงตัวครับคันนี้ ครับ เบิ่ง ภาพรวมๆ อูของเฮานำ นะครับ สร้างก็กำลังเลิกงานพอดีเก็บของแล้วพอดี5 โมงแลง คันนั้นก็ของ ลูกค้าอำเภอบ้านไผ่กำลังสิแล้วมื้ออื่นส่งสิแล้ววิติน คันนี้ก็รถอีแตนของชัยภูมิ อดใจจักหน่อยเด้อลูกค้าชัยภูมิ ทั้งบนทั้งล่างครับ เอาเบิ่งภาพโดยรวมๆ กล่องยังได้คือบ่แจ่มทีนี้ หันสนใจตัวน้อยก็มีครับตัวนี้ยาว3 เมตร 30อันนี้ห้องลูกค้าอำเภอบ้านไผ่คือกัน คันนี้ ตัวนี้ก็เป็นดำน้อย กำลังใส่สี โอ้เสียงเพลงสองสางสีสางสีกำลังเลิกงาน ตัวนี้กระดำน้อยกำลังเฮ็ดของจังหวัดสุรินทร์ครับนี่ อ๋อเบิ่งภาพรวมๆนะครับเนาะ เพราะว่าลงคลิปย่ำใดก็บ่ได้ถ่ายภาพของอูให้เบิ่งจักเทื่อ ครับ โทรหาครับเบอร์โทรก็ลงไว้ใต้คลิป นะครับ เอาลูกค้าก็อย่าเฝ้ากลับบ้านเราจะถ่ายโดนไรเพราะว่า <laughs> เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ ชาว YouTube ชาว FC ของเฮาลูกค้าของเฮาทุกคนที่อุดหนุนทางอูของเฮา ครับคลิปนี้คือซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ